สวัสดีครับ เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันกลับมาพบเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ สามสิบเอ็ด มีนาคมครับ วันนี้แน่นอนครับว่าต้องจดต้องเกรงเลขกันให้ดีเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเลขเด็ดที่นำมาฝากกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด็ดรัฐบาลไทยแล้วก็ฮานอยทั้งสามรอบอย่าลืมติดตามกันได้เลยนะครับ จะมีเลขเด็ดตัวไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นกันที่เลขเด็ดเลขแรกก่อนเลย เสี่ยลงน้ำดื่มคนดวงเฮงเขียนเลขเด็ดให้ชาวบ้านครับสามตัวแล้วก็สองตัวจดกันให้ดีเลย หกสาม แปดหกห้า แปดหกสี่ แปดหกสามครับผมตามนี้เลยใครสนใจนะครับจัดกันได้นะครับ ไปกันต่อครับผมที่เลขเด็ดเลขนี้ครับคอหวยฟันธงมาแน่งวดนี้กว้านซื้อเลขวันเกิดนายกนั่นเองนะครับปีนี้หกสิบแปดปีแล้วนะครับใครที่สนใจเลขเด็ดเลขอายุของนายกงวดนี้จัดกันได้นะครับ ไปกันต่อครับผมที่เลขเด็ดม้าสีหมอกครับผมวิ่งบนสามกับเก้าวิ่งล่างห้ากับแปดนะครับไปที่วิ่งบนกันก่อนเลยหนึ่ง สาม สี่ สาม หนึ่ง เก้า สี่ เก้าวิ่งล่างครับห้า สาม ห้า เจ็ด แปด สามแล้วก็แปด เจ็ดนะครับเลขเด็ดม้าสีหมอกงวดนี้จัดกันได้เลยนะครับ ไปกันต่อที่เลขเด็ดรัฐบาลไทยครับผมเลขนี้บอกได้เลยว่าคัดมาให้เพื่อนๆโดยเฉพาะเลยเพื่อจะได้ไปรอลุ้นกันในวันพรุ่งนี้นะครับเลขเด็ดรัฐบาลไทยงวดนี้ครับสาม สี่ สาม หก ห้า ศูนย์ ห้า สอง เก้า เจ็ดแล้วก็เก้า แปดนะครับคัดมาฝากกันเลขเด็ดรัฐบาลไทยใครสนใจจัดกันได้ครับ ไปกันต่อที่เลขเด็ดฮานอยพิเศษรอบแรกครับผมเน้นแปดรองสองครับแปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด สี่ สอง ห้า สอง หก สองแล้วก็เจ็ด สอง ไปกันต่อที่เลขเด็ดฮานอยปกติเน้นสามรองเก้า สาม ศูนย์ สาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า เก้าแล้วก็เจ็ด เก้า ปิดท้ายกันที่ฮานอย วี ไอ พี รอบหนึ่งทุ่มเน้นเก้ารองหนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่งแล้วก็แปด หนึ่งนะครับนี่คือเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับสามสิบเอ็ดมีนาคมวันนี้อย่าลืมไปเตรียมตัวจดเลขกันได้เลยนะครับเลขเด็ดที่นำมาฝากกันบอกได้เลยว่าคัดมาแล้วเป็นอย่างดีใครที่ชื่นชอบเลขเด็ดตัวไหนก็อย่าลืมไปหาซื้อกันเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ